การที่ฟาวเลอร์เขาฟังเสียงของแฟนๆ แล้วก็ออกมาสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับ มันไม่เพียงแต่ช่วยลดแรงกดดัน แต่มันยังทำให้แฟนๆ เนี่ยรู้สึกว่าความคิดเห็นของพวกเขามันมีคุณค่านะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันก็เลยช่วยบรรเทากระแสในเชิงลบ และก็ทำให้แฟนเกมเนี่ยเริ่มจะกลับมาให้ความสนใจกับภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งครับ การตัดสินใจปรับเปลี่ยนดีไซน์ของ Sonic ใหม่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ไหนจะเรื่องของต้นทุน งบการพัฒนา เวลา แล้วก็แรงงานที่จะต้องใช้อีกถูกไหมครับ แต่แทนที่ทีมผู้สร้างเขาจะรีบแก้ไขแบบฉาบฉวย เพื่อที่จะให้มันทันกำหนดการฉายเดิม พวกเขากลับเลือกที่จะวางแผนใหม่อย่างรอบคอบครับ ตัดสินใจเลื่อนฉายออกไปราวๆ 3-4 เดือน เพื่อให้ทีมงานเนี่ยมีเวลาแก้ไขอย่างเต็มที่ และก็ยังเลือกใช้ผู้ที่เข้าใจต้นฉบับจริงๆ ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างงานที่มันถือว่าเคารพฐานแฟนๆ นะครับ แถมยังเป็นการให้เกียรติแฟรนไชส์ที่มันเป็นความทรงจำของเกมเมอร์มาหลายสมัยด้วยครับ